สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะ
ไปได้แล้วไปได้แล้ว
ผู้ใดเห็นอีไอ
ถ่ายคลิปแล้วไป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 
ยังไม่ได้ถ่ายเลยนี่จะไปถ่ายนี่
ไป ไปเลยไปเลยไป ไปด้วยกันไปเลยไป เขาถอดคนขึ้นรถกันหมดแล้ว
อุ้ยอีหยังอีหยังเฮียสิหนูนี่พี่หมด
ไปไปไปเลย
เข้าไปแล้วเหรอ ถ่ายนิดนึงนิดนึงพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอยากเบิง โอ้ลูกสาวขึ้นรถแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้น้องจินเก็บของช้านะคะ แม่ ขอเลขนะจ้า ข่าวจุนพูนขอเลขนะจ้าเลขออกเท่าไหร่จ้า
มันรู้ว่าอยู่หนาเนี่ยมันออก มันรู้ว่าอยู่หนา
ไปซ้ำไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว
อยู่หมองทำบุญไอ้ใส่บาตรประจำวัด
อีหยัง อีหยังลูก
ไปเลยเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย แป้งคูใส่รถได้นั่น แป้งแห้งมันคูใส่รถ
ถึงมัดมานี่ถึงมัดแหละเลยกวนฉันฉันจะตื่นถึงมัดจำได้แล้ว
อุ้ยหน้าพี่ปั๊บยังสวยอยู่เลย
บอฉันจำได้ เอาตายนี่เอาออก เป็นตาแดง
เดินทางปลอดภัยจ้า บ๊ายบายค่ะ เอาพี่น้องน้องเดินทางแล้วค่ะ นี่บรรยากาศเก็บของหลังเวทีค่ะพี่น้องอ้ายเหมือนแรงพอกันนะคะอยู่ที่ เอ่อ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะเหมือนแรงนะคะพอกันค่ะพี่น้องมาให้กำลังใจหลายๆนะคะ แม่นบ่เฮ้อเหมือนแรงอำเภอเมืองศรีสะเกษเลยเนาะจ้ะ
ไปไปจะศรีสะเกษเนาะ
บ้าน ฮะ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงยังวะ
แมนปีหน้า แล้วสำนักงานเลย
ปีหน้าไรก็นี่อีกศรีสะเกษน่ะ
แมน ไปอยู่นู่นแล้วศรีสะเกษเลยเฮา
ต้องหาบ้านอยู่ศรีสะเกษแล้วแหละ
ศรีสะเกษสาวน้อย มันต้องมาอยู่บ้านแพงเราศรีสะเกษ
ยังก็แม่
เขาห้ามเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำมาเล่นน้ำโอ้ยเบาเล่นแม่ อู้มันมีลีได้นั่น
ไม่
เบาเล่นซื้อส่งมันสิเปียกเนาะ จ้า ใครทำแม่หน้าแม่เป็นแบบนี้สวยจัง
ชุบแป้งทอดตัวนั้น
พร้อมที่จะทอดลงหม้อแล้วใช่ไหม
พูดตีกองเพลเหรอ
เอิ้นแล้วไปแม่เอิ้นแล้ว เอิ้นฉันข่าวเรา
จักโมงแล้วบ่นี่บ่แม่นเจ็ดโมงกว่าแล้วบ่จ้า
เจ็ดโมงแล้วบอก
โอ้เพิ่นมาจังหันแล้วตัวสั่น
มีแต่คนที่ไม่ดีกับแอดมินไม่รักไม่รักไม่รักแล้วไม่รักใครสักคน
<laughs> พี่ปั๊บยังสวยอยู่เลย <laughs> รักหน่อย <laughs> นอนนอนหัวกระตื้นกระถือค่ะพี่น้องคะโอ้มวนมวนมวนนะคะวันนี้
อยากมึงอ่ะล้างเส้นหกล้างเงิน
เราเล่นอยู่ในขอบเขตนะคะ เราไม่ได้เล่นเกินเลยนะคะ พี่น้อง
แม่ค่ะเราอยู่ในของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ ไปแล้วลูกสาว
ไปแล้วค่ะ
วันนี้ได้ส่งลูกสาวน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะเอาพ่อพี่น้องมีแห้งเนาะหอมปากหอมคอนะคะ นี่ก็บรรยากาศด้านหลังเวทีของเรานะคะ ป้าน้องจินกับสีเดินทางแล้วค่ะพี่น้อง น้องจินก็จะได้เดินทางต่อแล้วนะคะมื้อนี้กะ กะถือว่าไกลอยู่ค่ะพี่น้อง ร้อยกว่าโลอยู่มั้ง ป้าดบ้านนี่รักษาความสะอาดแห้งค่ะพี่น้อง นะ แจ้งมาขยะบ่มีจักชิ้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอดเลยนะคะ บ้านลำเพลินรัตนบุรีนะคะ พี่น้อง เจ้าภาพชาวบ้านเพิ่นพากันซอยเก็บเก็บกันซอยกันเก็บเองนะคะ พี่น้อง สุดยอดสุดยอดเลยค่ะ สามัคคีคือพลังจริง ๆ นะคะ เก็บซอยกัน ก็แล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนำนะคะ ซึ่งได้กะฝากพี่น้องเขามาเบิ่งคลิป ให้น้องจินนะคะ น้องจินบ่ค่อย บ่ค่อยมีออนลงออนไลน์ดอกค่ะพี่น้อง <laughs> ได้มือละเล็กละน้อยมือละหาละสิบนะคะเพราะว่าได้ซื้อข้าวกินนะคะ กะฝากพี่น้องสนับสนุน ฝากพี่น้องเชียร์ทาง เบิ่งคลิปกันแล้วกันค่ะพี่น้อง ดูคลิปให้นะคะ สนับสนุนทางคลิปแล้วก็เขามาเบิ่งแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำนะคะ ถ้าแชร์ออกไปคนกะสิเห็นหลายก็จะเบิ่งหลายค่ะพี่น้อง กดติดตามดันๆ ให้น้องจินถึง แสน sub ไวๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ
ขอบคุณสวัสดีครับพี่น้อง ท่านผู้ที่กำลังติดตาม กับพระราชบิดา เป็นวันเสาร์วันพุธนะครับ วันพุธ
บรรยากาศอยู่วัดยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง
เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อย
โอ้จะว่าตะเวนขึ้นละพุ่น
หกสิบหกกับตรงกับแรม เก่าครับ เดือนห้า ครับสำหรับบริการทางของผู้ที่การทำบุญ
ไปเดี๋ยวน้องจินขอตัวเดินทางนะคะพี่น้องค่ะ
ตักบาตรนะครับ บุญ แต่พอประกาศสำคัญเด้อไปถึง
จ้าเอ
สัปดาห์สุดท้ายนะครับ
ช่องน้องจินลำเพลิน Official เองนะคะ
ตามเวลาเท่านั้นกันกับเวลา
วันนี้มาแปลกนิดนึงอย่าตื่นนะคะ
สามโมงเช้านะครับนำ
อย่าตื่นก่อนเด้อ
เป็นผาปา ออกมา
<laughs> ขอทิชชู่เช็ดหน้าหน่อยครับ
ถวายที่ ทางวัดนะครับ
เพราะว่าแป้งมันขูใส่รถน่ะ
ผมก็มีการเลี้ยงน้องสารกันนะครับโอ้กับผู้ชุมพรรับพี่น้องนะครับ
ขอทิชชู่เช็ดหน้าเนี่ย เบื้องแน่มันไงเข้าไปแล้วนั่น
ความกำลังกำลังรับล่าเนี่ยว่า
เลี้ยวโบกตาข้างเดียว
หกโมง พอดีนะครับ
พี่น้องสงกรานต์บ้านเฮ้ามวนซืนมวนซืนโฮเซลนะคะ
สภาพการเข้า
และบีจะเส้นใจ
จะ สำหรับปลอดภัยนะครับก็มีเหตุทะเลาะวิวาทที่ว่าโอเค
โอ้ยไงกลุ่มแล้วปิดรถปิดรถ
ผ่านนะครับ สองคนเป็นพวกจากคนติดเตยล่า
พี่น้องที่ต่างประเทศกะข้องสิคิดฮอดบ้านเนาะค่ะ
เดี๋ยวงานพอดีเนาะ เป็นทหารทันมาเนาะผมก็เป็นพวกเนาะ
ผู้ใดที่บ่ได้กลับเนาะ กะหาโอกาสกลับบ้านเด้อค่ะ
แต่พอดีอยากที่ภูเก็บ
บ้านเฮาม่วนอย่างเดียวค่ะ
กุญแจรถมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นของฮอนด้านะครับเด้อไว้เหตุเฮียเหตุหายกะ
แต่พี่น้องอยู่ต่างจังหวัดอยู่ทางกทมก็สิได้ลงมาบ้านอยู่ดอกเนาะพี่น้อง
มาหลับเอานะครับเด้อที่กองในการนะครับ เป็นกุญแจ
มาเล่นสงกรานต์มาม่วนสงกรานต์
มอเตอร์ไซค์หนึ่งลูกนะครับมีลูกกุญแจบาทดูประมาณ
พบปะกับญาติพี่น้อง
ที่หาลูกเวลานะครับ
อยู่บ้านนะคะ
เป็นของผู้ใด
แต่ว่าหมอลำบ่ได้กลับบ้านค่ะพี่น้อง
ผมหิวข้าว
<laughs> หน้าเทศกาลนะคะ ไม่มีโอกาสที่จะได้กลับนะคะ เพราะว่า
แต่เวลาไม่ได้ครับที่กองในการนะครับ
หน้าเทศกาลนี่ก็คือ
ไม่จริง
เป็นกุญแจ
ต้องมีรถแห่ต้องมีหมอลำนะคะ หมอลำแต่ละบ้าน
รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้านะครับมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าแต่มี
หมอลำก็ต้องเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ
กุญแจหน่อยอยู่
เอานี่ละเล่นจังซี่ละ
ที่หาดอกนะครับเป็นของสัตว์ใดของบริการมาหลับเอาถึงกองในการนะครับ
เล่น เล่นน้ำหมอลำนี่ละม่วนคือกันค่ะเล่นน้ำพี่น้อง เอฟ ซี หน้าเวทีกับม่วนคือกันค่ะพี่น้องค่ะ
ขอคนขอขอไปเด้อที่มีไปหลอกนะครับขอโทษเรื่องคนอื่นไปไปทหารไปกันไว้
ป้าเฮารถ
พอดีไหวลูกสาวต้องมาเพราะว่าเราไม่รับไฟนะครับ
ไก่ตายแล้ว หิวเก่า ไก่ตายแล้วหิวเก่า
เราก็ไปไป
บ้านมันก็คูเก่าล่ะขั้นบ่เอาน้ำล้าง
ในสถานการณ์คนที่ออก
อึ๊บ
ว่า
มีหนังเอียงล่ะนี่
ไม่มีอะไรกินเลย ปิดประตูแม่
พี่น้องจะมาใส่บาตรกันท่านในศาลาเด้อ
ไป พ่อปั๊มจอดล่างนะนี่ดื้อห่วย เอาเอาพี่น้องคะคลิปนี้ฝากพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องจินลำเพลิน Official นี่เด้อค่ะดันดันซอยกันให้ได้แสน sub เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุก
กำลังกำลังใจ
subscribe นะคะ ที่ช่วยเข้ามากดให้น้องจินนะคะที่สำคัญเลยอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ
คอมเมนต์ด้วยนะครับ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ไม่ใช่